ซึ่งตัวเซลล์บำบัดเนี่ยถ้าให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าเอ่อเป็นการรักษาโดยใช้เซลล์ภูมิภูมิคุ้มกันของคนไข้เอง ซึ่งปกติเราจะมีเซลล์พวกนี้อยู่ในร่างกายอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเราเรียกว่าเป็นลิมโฟไซต์ถ้าเป็นศัพท์แพทย์นะคะ ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยปกติมันก็จะพอมีตัวรับที่จับกับตัวเซลล์มะเร็งได้บ้างนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
ก็จะมีการทำลายเซลล์มะเร็งได้บ้าง แต่ว่าปริมาณมันน้อย ดังนั้นเนี่ยก้อนมันก็จะโตขึ้นมามะเร็งมันก็จะยังขยายเพิ่มจำนวนอยู่ดี นั้นเนี่ยเราก็จะเก็บเซลล์ภูมิคุ้มกันของคนไข้เนี่ยค่ะออกมาเหมือนถุงเลือดเลยค่ะเหมือนบริจาคเลือด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไปดัดแปลงด้วยการเติมอย่างเงี้ยค่ะถ้าให้เข้าใจง่ายเหมือนสีเหลืองๆเนี่ยค่ะก็คือว่าจะเป็นตัวเราเรียกว่าเป็นตัวรับ
ค่ะ
ซึ่งคล้ายๆกับภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะจำเพาะกับตัวที่อยู่บนเซลล์มะเร็งเลย ดังนั้นเนี่ยใช่ใช่ของคนนั้นๆเลย
ของผู้ป่วยคนนั้นค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเซลล์ที่เราดัดแปลงแล้วของคนไข้เนี่ยค่ะภูมิคุ้มกันมันก็จะจำเพาะกับเซลล์มะเร็งโดยตรง แล้วก็เพิ่มจำนวนให้มีขนาดเพียงพอในการรักษาคนไข้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการฉีดเซลล์เนี่ยเข้าไปในคนไข้เหมือนการให้เลือดเลยค่ะ ก็เป็นการรักษาครั้งเดียว คือไม่ต้องให้เคมีเป็นรอบๆ ก็คือฉีดเซลล์เข้าไป แล้วก็หลังจากนั้นเซลล์มันก็จะไปบริเวณที่มีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายของเรา แล้วก็จับแล้วก็ทำลาย พอเซลล์มะเร็งหมด เซลล์ภูมิคุ้มกันที่เราดัดแปลงเนี่ยก็ยังคงมีชีวิตอยู่ เพราะว่ามันเป็นเซลล์นั้นมันจะมันจะยังมีชีวิตแล้วก็ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรา นั้นพอมีมะเร็งกลับขึ้นมาใหม่ เซลล์พวกนี้ค่ะก็สามารถโตแล้วก็ไปจัดการเซลล์มะเร็งได้อีก นั้นเราเรียกว่าการรักษาอย่างเงี้ยก็คือเราถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า living drug ก็คือว่าเป็นเป็นยาที่มีชีวิต
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกับเคมีฉายแสงที่พอเราให้ไปแล้วมันก็จะหมด
หมดไป
นั้นมันก็เลยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพ แล้วก็คงประสิทธิภาพได้ค่อนข้างยาวนานค่ะ